สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ อีกหนึ่งวันแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้อากาศเย็นลงค่อนข้างที่จะมากไม่ถึงสิบองศาเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะเย็นนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ สวนของกุ้งก็ต้อง <coughs> เขาเรียกอะไรอะ่ะ ต้องเตรียมสำหรับปีหน้าแล้วนะคะ ก็คือถอนส่วนที่เป็นต้นไม้ของคุณพ่อออกหมดเลยนะคะ ที่เป็นเขาเรียกอะไรดอกทิวลิปหรืออะไรเขานะลิลลี่ทิวลิปอะไรเขานะคะ นี่ก็จะเผื่อ <coughs> เตรียมดินเนี่ยสำหรับปีหน้า ตอนนี้ก็เหมือนแบบเตรียมพร้อมสำหรับให้หิมะตกแล้วนะ <laughs> ถามว่าตัวเองพร้อมไหมไม่พร้อมนะคะ นี่ต้นกระเพรารู้สึกว่าไม่น่าจะรอดแล้วค่ะ มันก็คือต้องปล่อยตายเนาะ ฝั่งนั้นก็ยังเหลืออยู่นะคะ แล้วก็คุณพอนะคะเขาก็เก็บพวกเฟอร์นิเจอร์นะคะ ต่างๆ เก็บเข้าด้านในตรงนู้นนะคะ เก็บเข้าด้านในหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเวลาหิมะตกเนี่ยจะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าหิมะตกเดี๋ยวกุ้งจะถ่ายให้ดูอีกรอบเนาะคือสูงมากหลังบ้านกุ้งเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยประมาณเมตรกว่านะคะ เมตรกว่าคือชนประตูเลยประตูตรงนี้คือเปิดไม่ได้เลยนะคะให้ดูประตู คือถ้าถ้าหิมะตกจริง ๆนะคะ บ้านกุ้งตรงนี้คือประตูเปิดไม่ได้เลย คือสูงมากประมาณเมตรกว่าค่ะ แล้วก็ก็ตรงนี้ก็คือจะไม่เห็นอะไรเลยแล้วก็จะขาวไปหมดนะคะ ฉะนั้นพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรเราก็จะเก็บเข้าด้านในเนาะ นี่ก็เป็นอากาศยามเช้าของวันนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะออกไปข้างนอกกันนะคะนี่ทางนี้อันนี้ อะไร
She is the bride.
อ๋อ
And this
ความคิดจัง
boy is the Mary.
Why the boy have this? What is that?
This is bride.
แม่จะแรกบอกว่าเป็น ponytail แต่แมดดี้บอกไม่ใช่นะคะ เป็นเอ่อเจ้าสาวนะคะแมดดี้
Don't touch them.
คิดได้ยังไงอ่ะ I just would like to present on that.
You get. You can't.
แมดดี้บอกว่า อันนี้คือหมาเจ้าสาวนะคะ หมา เจ้าสาว
And you get down. Don't touch it.
แล้วก็ I would like to present on that.
You're not allowed to touch it.
แล้วก็
This is his bride.
นี่
This is the bride and this is the other bride.
สร้างสรรค์โดยพี่แมทนะคะ นี่ ตอนแรกก็เห็นตั้งแต่ไกลๆ และตั้งแต่อยู่ในห้องครัวแล้ว
Marry. Which one should I marry? That one or that one?
โอ้โห
Nah, I'm gonna marry this one. Give me that crown. No. Fine. Give you these if you give me
จะบอกว่ากุ้งอ่ะเมื่อเช้า กุ้งตื่นสาย แมดดี้เขาก็จะมานั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นนะ
fine. I'm tricking you.
คะ แล้วก็
New hat.
ใช้เวลากับเนี่ย กับศิลปะสร้างสรรค์ของเขา โอ้ยทำแม่ขำโอ้ยเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมีต้นไม้กำลังสวยแล้ววันนี้ ไม่มีฝนแต่น่าจะสิบเอ็ด
Here is a bride.
องศาก็ค่อนข้างที่จะเย็นอยู่นะ คะ
We'll put
You bring your microphone too, honey?
Remind me, if we're in Uxbridge, I should go and pay for the television.
In Oxford. Maddie, uh-uh.
If we're in Uxbridge.
In Oxford.
Come on, Maddie.
You know I say,
Bye. Let's go. Maddie.
see.
ไปมาเร็ว Maddie, I think you need sweater. ไปขึ้นไป I think Maddie needs sweater too eh?
I don't need a sweater. This is warm.
Let me get her coat this here.
I know form.
Maddie
La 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 la
ป้ายยังติดอยู่
bum bum born.
ป้ายยังติดอยู่เลยเอาไว้ก่อน
Warm. Now I'm a bit hot. That's why, like, I can't go in.
What are we gonna go watch? Where's your daughter?
Where's the seesaw? Maybe to the Corona.
Maybe.
Wait, Dad.
You wanna go on the slide? You want me to hold your stuff?
Daddy.
Yeah.
Can you, um, like, not get these wet?
Yes, I'm.
Okay. Uh, this is okay. And here my dog. I'm gonna go play. Oh, there's a piano, Dad.
Yeah.
Come over here. Oh, wait, I could do the A B Cs. A B C E.
ตอนนี้อากาศอยู่ที่ สิบ องศานะคะ
I thought this is for looking at in there. I can't see anything now.
You're right. Okay.
His pocket is like better. I'm going up the slide.
Careful. Another side.
Hi, Mommy. Oh. Daddy.
Hi, sweetheart.
Ooh.
Daddy.
Come to the playground.
You want me to phone them?
You can.
Come to the play. Right? You trashed that. I missed the park.
เลยอะอันนี้คือมือนะคะ ใหญ่อย่างนี้เลยนะ
Just one white one, honey. Yeah, she doesn't like beautiful pumpkins.
<laughs> แมดดี้เลือกแต่อันที่มันแบบขี้เหร่อะลูก
Which one?
Oh,
I like this one here.
this one.
Which one?
This.
Okay. Is that enough? One more, and that's it.
No, just one more. That's it. I want tiny one.
Do you? I'll go over there.
And we just got one little. I wanted and Dad,
Yeah.
we need.
No?
I'm gonna hold this little.
It's a lot of pumpkins, Maddie. Come on.
Yeah, because I need one.
Watch this car, okay? We gotta go in this way. Whoops! We just lost one.
I think we can outside and maybe told them.
Here, put it in there.
Here, hold it really much. I'll, I'll hold it so it doesn't fall.
Okay.
I can get a small one.
How do we get out of here?
Where is it? I want it. I'm making sure none of them fall.
That's a good idea. Watch out.
This one's a fall, so I'm making sure.
Oh my goodness.
No.
Maddie,
Look at these pumpkins.
look at it. Let me see.
Cheese.
That's something that I want to hold in my hands.
Let mommy see, honey.
Cheese.
เอ้า <laughs>
Why do I drop these?
Yeah. ลูกใหญ่นะคะ ลูกใหญ่ลูกละสิบเหรียญนะคะ แล้วก็ลูก
And this one
ลูกกลางเหรอ
right there.
มีลูกกลางลูกนึงแล้วก็ลูกเล็ก อันนี้คือลูกเล็กนะ ลูกเล็กหกเหรียญ แล้วก็มีเล็กกว่านี้ด้วย นี่
The yellow one is so pretty. With that yellow stuff. I have to put some rocks on. Okay. I'm coloring a pumpkin right now. I'm making a big happy face. Oh, they closed their, their garage again.
แล้ววันนี้ก็วันวันอาทิตย์นะคะ หลังเมื่อวานนี้เราไปออกนอกบ้านกันทั้งวันนะคะ ไปนั่นไปนี่ไปนี่ไปนั่น ถึงบ้านก็บ่ายๆค่ำๆ เดี๋ยววันนี้ก็มันเป็นวันอาทิตย์กุ้งก็เลย มีกิจกรรมได้ทำเยอะแยะเลยก็คือ นี่เผือกนะคะ เต็มหม้อเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเรานึ่งเผือกเสร็จเราจะเอามาทำอะไรกันต่อเนาะ แล้วก็นี่ก็มีน้ำทำน้ำประหวานด้วยนะคะ <laughs> ทำหลายอย่างมากหาแต่เรื่องกิน แล้วก็แมดดี้นี่อยู่ด้านล่างนะคะ ส่วนคุณพ่อนะคะ คุณพ่อ Maddie asking for you. แมดดี้อยู่ด้านล่างนะคะ โอ้ That your property? Oh.
This is my property where I do stuff. This is my property where I play.
Mm-hmm.
Yes. Do you want to have a competition of dancing? Well, you, you need.
No, I have to cooking, honey. I just leave something upstairs.
Is, is this is this gonna be short? You dance with you and I dance over here. Okay, start. Now you need to dance too, Mom.
ให้แม่เต้นด้วยอ่ะจ้ะจ้ะจ้ะ Okay, Maddie, I have to do something else upstairs.
Done.
Okay, Daddy just ride bicycle, okay? When he finish,
And I win.
okay. When he finish, he will be here, okay?
Okay. Did you tell him?
Yeah, I do. See you, honey. Have fun.
See you. Have fun.
แมดดี้ก็อยู่ข้างล่างนะคะ แม่ก็จะไปทำขนมต่อ อืม Can you say
No.
ข้าว <laughs> No, you have to.
But I can eat it.
หม้อแกง
Morgan.
หม้อแกงหม้อ
Ma.
แกง
Gang.
เผือก
Oh, really?
<laughs> เผือก
I can't say that.
อย่าเอ่อ
But I can eat it.
จะงองูก็พูดไม่ได้ผอพึ่งก็พูดไม่ได้ <laughs> อุ้ย yummy ฮะ
Mm-hmm.
กินแล้วหยุดไม่ได้จ้า
There's something I want.
หืม
Come on, follow me. I'll show you what I want. My house coat. I want my house coat.
อะไรอะ ตั้งแต่เที่ยงนะคะ จะบอกว่าเพิ่งจะได้ นั่งได้เอนหลัง ตั้งแต่เที่ยงยันตอนนี้ทุ่มครึ่งนะคะ คือยืนตลอดแล้วก็เดินตลอดเลย ไม่ได้นั่งเลย รู้ไหมกุ้งทำอะไร กุ้งกุ้งทำขนมนะคะ วันนี้มีขนม เอ่อ เขาชื่ออะไรลืมชื่อเลย ขนมขนมหม้อแกงเผือกนะคะ แล้วก็ครึ่งหนึ่งคือหัวเผือกอะใหญ่มาก หัวเผือกใหญ่มากแล้วแบบน่าจะประมาณโลสองโลสามอะค่ะ แล้วก็ตัดครึ่งหนึ่งนะคะทำเป็นหม้อแกงเผือกนะคะ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็ทำเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเผือกกวนนะคะ ทำใส่พิมพ์แล้วก็เอาไปอบมันยังแบบยังไงไม่รู้ไม่เคยทำเนี่ยอันนี้เป็นครั้งแรกแต่ว่ารสชาติโอเคแล้ว เพียงแต่ว่ารูปร่างหน้าตามันยังไม่ work เท่าไหร่นะคะ แล้วก็มาทำเอ่อน้ำจิ้มน้ำปลาหวานนะคะ น้ำจิ้มน้ำปลาหวาน เพราะว่า ได้หั่นหอมแล้วไงพอได้หั่นหอมแล้วก็ถุงนึงอะกุ้งหั่นหมดเลย พอได้หั่นหอมแล้วมันก็แบบยาวเลยเพราะในนานที่แบบเขาเรียกอะไรนานๆได้หั่นก็หั่นเยอะๆไปเลย ไปหั่นบ่อยๆ น้ำตาก็ไหลบ่อยๆนะกุ้งก็เลยหั่นไปเลยถุงนึง ถุงนึงน่าจะหนักประมาณสี่ขีดอะ เออ กุ้งหั่นหมดเลย แล้วกุ้งก็เอาแบ่งครึ่งนึงใส่ เอ่อทำอันนี้อะไรนะ ลืมชื่อมัน เขาเรียกเออ น้ำน้ำจิ้มน้ำปลาหวานนะคะ แล้วก็อีกครึ่งนึงเป็นน้ำจิ้มลูกชิ้น ซึ่งจะบอกว่าเป็นสูตรดีท็อกมาก <laughs> คือพริกแบบแน่นมาก เครื่องแน่นมากนะคะ แล้วก็เอ่อมีมะม่วงไง แต่วันนี้ไม่มีกุ้งแห้งอ่ะ กุ้งก็เลยบอก อือหือขาดไปได้ไง แต่โอเคค่ะ คือน้ำจิ้มมันโอเคแล้วแค่ไม่มีกุ้งแห้งเท่านั้นเองก็เลยไหนๆก็ทำแล้วก็ทำยาวเลยทีนี้ ทีนี้ก็เลยแล้วก็มาทำเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไร เตรียมไก่ มีไก่ไก่ไก่ ไก่บดอยู่อะค่ะ กุ้งก็เลยเอามาทำเหมือนเป็นทอดมันไก่ คือเอามาผสมเครื่องไว้แล้วล่ะ แล้วก็เอาใส่กล่องไว้ คือยืนตั้งแต่บอกเลยว่า ตั้งแต่กุ้งไปซื้อของไปอะไรแล้วก็โอ้ยเมื่อเช้า หูยืนตั้งแต่เที่ยง ห้าโมงเช้ายังไม่ได้นั่งเลยนะเนี่ย ตั้งแต่ห้าโมงเช้าเสร็จทำนั่นทำนี่แล้วก็ออกไปซื้อของ แล้วก็กลับมีมีได้นั่งมีได้นั่งตอนขับรถนะ <laughs> ประมาณสิบกว่านาทีแค่นั้นเองแล้วก็กลับมา แล้วก็ทีนี้ก็ยาว ทำไปกินไปค่ะ ก็คืออิ่มเลย แล้วอันนี้คุณพ่อนะคะ มีคุณพ่อนี่คุณพ่อ อ่า Dad กินอ่า อ่าอะไร ลืมชื่ออีกแล้ว บวชไม่ใช่บวช หม้อแกงเผือกนะคะ หม้อแกงเผือก Dad กินแล้วติดใจเพราะว่าครั้งที่แล้วกุ้งทำเป็นเอ่อ หม้อแกง หม้อแกงไข่นะคะ กุ้งทำหม้อแกงไข่มันก็จะนิ่มๆหน่อย รอบนี้เป็นหม้อแกงเผือก มันก็จะได้รสชาติหอมของความเออของความเผือก <laughs> จะบอกว่ารสชาติหอมเพื่อความเผือกไม่ใช่เป็น เอ่อกลิ่นหอมของเผือกนะคะ มันก็จะแบบนุ่มๆมันๆหอมๆเนาะมันก็รสชาติแตกต่างกันอะไรเงี้ย
He do this.
แต่ถั่วนี่กุ้งยังไม่ได้ทำนะคะ เอ้ยไม่ใช่สิ ถั่วทำครั้งที่แล้ว แต่ว่าทำแบบน้อยมากเพราะมันเหลือหน่อยเดียวเนาะ นี่ก็เลยมานั่งยาววันนี้ นี่รอ Daddy <coughs> แล้ววันนี้สระผมให้แมทด้วย โอ้โหวันนี้งานแม่เยอะมาก <laughs> สระผมให้แมทแล้วก็เป่าผมให้แมทก็เลยจะค่อนข้างใช้เวลานั่นนี่ ตอนนี้ Dad อาบน้ำอยู่นะคะ เดี๋ยว Dad มาเปลี่ยนเวรแม่วันนี้นะคะ โอ้ยเหนื่อยมากค่ะแบบ วันนี้รู้สึกว่าน่าจะเมื่อยน่อง หวังว่าคุณไม่เป็นตะคริวอีกนะวันนั้น อยู่ๆนอนนอนอยู่ค่ะ แล้วก็ อยู่ๆเหมือนเป็นตะคริวกลางดึกไงไม่รู้ตื่นขึ้นมาต้องแบบตัวแข็งเลยอะต้องยืดขาแล้วก็ร้องแบบโอ๊ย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 อะไรเงี้ย <laughs> จน Dad บอกว่าฝันร้ายเหรอ <laughs> ไม่ใช่เป็นตะคริวนะ โอ้ยวันนี้เหนื่อยมากเลยค่ะ แล้วอันนี้นะคะก็เป็นคลิปทั้งสัปดาห์ของกุ้งเลยกุ้งเอามารวมกันจนว่าเออทั้งสัปดาห์เนี่ยกุ้งไปทำอะไรมาบ้างเนาะ แล้วก็อย่างเมื่อวานเราก็ไปนั่นไปนี่กันนะคะ เมื่อวานเราไปสวนสาธารณะไปนั่นไปนี่แล้วกลับมาก็เย็นแล้วจะไปเก็บแอปเปิลก็ไม่ได้ไปเพราะฝนตกแล้ววันนี้ค่ะที่อยู่บ้านเพราะว่าฝนตกทั้งวันเลยนะคะ ตกตั้งแต่เช้า ยันเย็นเลย เลยก็ได้ทำนั่นทำนี่อยู่ที่บ้านค่ะ แม่ดิ แม่ แม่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  โอเค thank you.
Thank you.
Daddy ครับ
Daddy.
Daddy ครับ Daddy ครับ Dad มาเปลี่ยนเวรแล้วค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ Dad มาเปลี่ยนเวรแล้วค่ะ โอ้ my goodness ที่นอนแมดดี้นุ่มมากเลยอะ ไปแล้วค่ะ กลับห้องเราแล้ว เฮ้ยสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวทำข่าวความมืด สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนแล้ว ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ